สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกห้า ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดนะคะ มาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์สามใบนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์มาเลยค่ะ คนวันอาทิตย์มี แปดถ้วยนะคะ มีหนึ่งถ้วยนะคะ นี่ อัศวินไม้เท้านะคะ เขาบอกคนวันอาทิตย์นะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ ไปมาหาสู่นะคะ ใกล้ไกลนะ บางคนก็อาจจะมีคน อ่ามาหาก็ได้ หรือว่ามีการส่งข่าวๆนะคะ อาจมีเรื่องของการได้รับโชคนะคะ ข่าวดีนะคะนะ หรือบางคนอาจจะต้องมีการอ่าพัก สิ่งที่ตัวเองทำก่อนเพื่อไปรับผิดชอบอะไรบางอย่างนะคะนะ ตามนั้นเลยนะคะ เรื่องการงานมีการแอคทีฟดีนะคะ <coughs> นะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบค่ะ อ่ะ บางคนอาจได้กลับบ้านนะ บางคนอาจได้อ่ากลับไปยังที่ที่เคยจากมานะคะ บางคนอาจได้ติดต่อสื่อสารกับคนทางไกลนะคะ หรือว่าคนที่รู้จัก หรือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับว่าติดต่อกลับไปหาญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะอ่าบางคนอาจจะได้ พบรักจากการเดินทางก็ได้นะคะอ่านะคะพบรักจากการเดินทางนะคะสำหรับคนโสดเนาะนะคะ ตามนั้นเลย ต่อไป คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์มี The Moon นะฮะ <coughs> มีสามถ้วยนะคะ นี่ The Empress นะคะอ่าเขาบอกคนวันจันทร์นะอาจจะมีเรื่องของความฝันนะคะนะหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของอ่าความคิดจิตตกนะมีความกังวลนะคะนะมากเกินไปนะคะในช่วงนี้นะคะนะแต่เขาบอกว่าถ้าอ่าที่ที่ผ่านมาคุณเกิดลักษณะนี้นะวันนี้คุณจะได้ดีใจได้เฮนะคะนะแต่ถ้ามันยังไม่เกิดก็เอานี้อาจจะมีเรื่องของความกังวลคิดมากหน่อยนะคะแต่ว่ามันจะมีเรื่องที่ทำให้คุณได้เฮได้ชื่นใจได้มีความสุขได้เปรมปรีได้เฉลิมฉลองนะคะหรือบางคนอาจได้รับเชิญไปงานเลี้ยงงานมงคลงานสังสรรค์ต่างๆนะคะนะบางคนอาจได้พบเจอกับคนที่อยากเจออยากพูดอยากคุยนะคะนะอ่ามี The Empress ด้วยนะคะก็วันนี้ก็ผู้ใหญ่นะคะหรือว่าอ่าอาจจะมี เจ้านายหรือผู้ใหญ่นะคะนะคอยให้กำลังใจนะหรือว่าสตรีสูงศักดิ์ผู้สูงศักดิ์นะคะผู้มีคุณวุฒิวัยวุฒิมากกว่าเราเนี่ยนะคะคอยให้กำลังใจอยู่ก็ได้หรืออาจได้พบเจอบริวารที่มีลักษณะคล้ายแบบนี้นะคะนะอืมวันนี้อาจได้เจอคนท้องก็ได้นะ <laughs> นะคะตามนั้นเลยหรืออีกในหนึ่งคุณมีความอุดมสมบูรณ์ดีนะคะหน้าที่การงานความรับผิดชอบดีนะคะก็ยังเป็นคงเป็นอ่าผู้นำผู้ให้การตัดสินใจหรือว่าช่วยกลุ่มช่วยทีมคิดอยู่เสมอนะคะก็ยังมีความเป็นผู้นำสูงอยู่เสมอนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ Devil นะคะระวังเรื่องของการผิดศีลผิดกฎนะคะต้องระวังนะต้องฮะระวังออกนอกลู่นอกทางนะคะระวังเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าทางโลกเยอะนะคะนะทางโลกเยอะนะคะหรือว่าเรื่องชู้สาวก็ต้องระวังด้วยนะคะระวังคนมาพูดจาหวานๆนะคะมาเพราะผลประโยชน์นะคะนะระวังคนไม่จริงใจนะคะอ่าระวังอีกอย่างนึงคือสุขภาพนะคะอาจเป็นได้เหมือนกันนะสุขภาพนะคะก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะคะตามนั้นเลยนะคะต่อไป คนวันอังคารสามใบนะคะวันอังคารมากับเดทนะ นะคะ แมจิเชียนนะคะ และ ราชินีเหรียญนะคะอ่าเขาบอกว่าคนวันคนวันอังคารนะคะ เจ้าชะตาได้เดทอย่างนี้นะที่ผ่านมาไม่สบายวันนี้ก็จะหายเป็นปลิดทิ้งนะคะนะที่ที่ผ่านมาเหมือนจะตายวันนี้จะหายเป็นปลิดทิ้งนะคะนะหรือเขาบอกว่าวันนี้นะถ้ามันที่ผ่านมาเนี่ยคุณยังไม่ได้เป็นอะไรวันนี้ต้องระวังสุขภาพนะคะสุขภาพก็ต้องระวังรถราก็ต้องระวังมันจะเสียซ่อมนะนะคะนะแต่มันอาจจะเกิดเรื่องที่มันพลิกผันหรือว่า พลิกกลับดีขึ้นแบบฉับพลันก็ได้นะคะเพราะว่ามีเมจิกเชียนเข้ามาอย่างนี้นะคะนะทุกอย่างอาจจะสามารถพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีหรือว่าเหมือนกับเวทมนต์เลยนะคะเนาะอยู่ๆก็ติดขึ้นมาสตาร์ทตั้งเออตั้งแต่เช้ามายังไม่ติดอยู่ๆอยู่ๆจะติดก็ติดขึ้นมาอะไรได้นะคะอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะคะนะก็ระวังสุขภาพนิดนึงแล้วกันนะนะคะนะข่าวคนเจ็บคนจากได้ไหมได้บางคนอาจจะได้เข้าไปร่วมงานอ่างานขาวดำงานศพอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นได้รับเชิญนะคะได้อ่ารับเชิญไปงานแบบนี้นะคะอ่ะ แล้วก็เรื่องการใช้จ่ายนะคะวันนี้คุณอาจจะต้องมีการเรื่องของการใช้จ่ายสักนิดนึงนะนะคะหรืออาจจะเจอสายเปย์วันนี้นะสายเปย์ตัวแม่หรือว่า เอฟ ซี ซี เอฟ ตัวแม่ <laughs> นะคะนะช้อปปิ้งออนไลน์เก่งกว่าเรา <laughs> ก็เจอคนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะประมาณนั้นถ้าไม่เป็นที่คุณก็เป็นที่เขานะคะตามนั้นขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าไพ่บอกระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะอ่ามีไพ่อ่าตัว อ่าเวทมนต์ออกมาสองตัวอย่างนี้ต้องระวังเรื่องของความลี้ลับต่างๆด้วยนะคะนะสัญญาอะไรกับใครไว้หรือเปล่านะคะนะหรือว่าอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือหรือว่าเทพอะไรต่างๆที่คุณนับถืออยู่อะไรอย่างเงี้ยวันนี้อาจจะมีการเรื่องของการมูก็ได้มูมากไปหน่อยวันนี้ไปดูหมอสัก เจ็ดที่เจ็ดสำนัก <laughs> นะคะก็เป็นได้เหมือนกันนะนะคะวันนี้อาจจะมีเรื่องของการมูเตลูต่างๆเกิดขึ้นนะคะหรือมี sixth sense ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีคุณวันนี้คุณอาจจะมีเรื่องของ sixth sense นะคะมี sense ที่สื่อกับอะไรบางอย่างได้นะคะหรือบางคนนะวันนี้นะพ่อมดแม่หมอนะคะนะ นะเรียกว่าทำพิธีอะไรกันเลยนะคะบางคนนะคะก็เกิดขึ้นได้นะคะก็ตามนั้นเลยนะคะต่อไปคนวันพุธนะคะ คนวันพุธนะฮะ อ่ามีราชินีไม้เท้านะคะมีสี่ดาบนะคะมี The Sun นะ อ่าคนวันพุธเขาบอกว่าหน้าที่การงานนะคะก็ยังทำได้ดีอยู่นะบางคนเจ็บป่วยไม่สบายนะคะก็ยังทนทนฝืนทำบางทีต้องพักแล้วนะนะคะพักสักหน่อยก็จะดีขึ้นนะคะแต่ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะนะคะมันก็ทรงๆนะคะมันก็จะเป็นไปลักษณะนี้แต่ไม่ร้ายแรงอะไรนะคะแล้วก็มี The Sun ด้วยบริวารก็ช่วยได้เยอะค่ะนะคะบริวารให้โชคให้คุณบุตรบุตรบริวารให้โชคให้คุณนะคะแล้วก็ช่วยเหลือได้เป็นอย่างดีนะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษค่ะอ่านี่ไงนะคะ ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะอะไรมันก็จะอ่าคุณก็จะฟันฝ่าได้หมดอะค่ะนะคะนะขวากหนามอะไรก็แล้วแต่นะคะเนาะตามนั้นเลยนะคะต่อไปคนวัน วัน พฤหัสเนาะนะคะ พฤหัสมี ควีนสอดนะคะ มี สิบถ้วยนะคะ มีแปดถ้วยนะคนวันพฤหัสนะก็ อ่าวันนี้ต้องระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์ตัวเองนะคะสภาวะตั้งรับอย่างนี้นะคะใครมาจุกจิกจู้จี้กับคุณคุณก็จะโพร่งเอาได้ง่ายๆนะคะนะบางทีอาจจะเครียดแล้วก็ระวังตัวอยู่ตลอดเวลาด้วยตอนนี้นะคะนะแต่ว่าจริงๆแล้วนะคุณก็มีเรื่องของความสุขความสำเร็จดีนะคะสิบถ้วยนะมีความอุดมสมบูรณ์ที่ดีอาจมีเรื่องของความกังวลนะคะการเดินทางนะหรือว่าจบเจ็บจากเกิดขึ้นก็ได้นะคะบางคนต้องจากบ้านจากถิ่นนะคะจากครอบครัวนะคะด้วยความจำเป็นนะคะตามนั้นเลยบางคนอาจจะไม่มีอะไรแค่การเดินทางนะหรือว่าอาจจะมีคนเดินทางมาหานะคะอ่าเขาบอกว่าอ่าขยันทำงานนะคะหรือว่าเรื่องของการงานนะคะหรือว่าภาระหน้าที่เนี่ยนะคะถ้าคุณทำด้วยตัวเองนะคะทำด้วยสองมือเนี่ยนะคะก็ยังสร้างเงินสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีนะคะหรือไพ่ทักเตือนบอกว่าต้องขยันเท่านั้นนะคะอย่าหยุดนะคะต้องขยันเท่านั้นเงินถึงจะมานะคะถ้าคุณหมดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าไม่ขยันนะถ้าหยุดก็คือเงินหมดทันทีเลยนะคะต้องเพราะนั้นต้องทำเข้าไว้นะต้องขยันทำอะไรที่เป็นงานต้องทำเข้าไว้นะคะตามนั้นต่อไปคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์สามใบคนวันศุกร์ก็มี The Moon นะ มีโอ High Priestess ด้วยนะคะ และอ่าสี่ดาบนะคนวันศุกร์ต้องระวังเรื่องของสุขภาพนะคะนะหรือเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนะนะห้ามรับลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะนะบางคนอาจมีฝันแปลกนะคะบางคนอาจมี sixth sense ลางบอกเหตุนะคะบางคนอาจเจ็บป่วยไม่สบายด้วยนะคะนะหรือบางคนนะคะคนในบ้านบริวารไม่สบายเพราะว่า สิ่งเหล่านี้ค่ะสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะนะพูดไปจะงมงายไปไหมเนี่ยก็มันออกงี้จริงๆเนาะนะคะก็ต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรไหว้สาเหรอ <laughs> นะคะก็ต้องอ่าลอง สวดมนต์ไหว้พระดูนะคะนะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะตามนั้นนะคะให้ปกปักรักษาคุ้มครองอ่ะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ ดูสิ ดูไพ่คุณสิอ่าออกเป็น Tower อีกนะระวังนะเรื่องปุบปับฉับพลันตกอกตกใจนะคะนะถ้าไม่เกิดขึ้นกับคุณก็บริวารนะระวังนะคะอ่ะตามนั้นต่อไปคนวันเสาร์นะ คนวันเสาร์สามใบอ่ะคนวันเสาร์มีเด็กถือเหรียญนะคะ มีสองดาบนะคะ มี The World นะคะเขาบอกคนวันเสาร์วันนี้ก็สภาพทรงๆดีอยู่นะนะคะมีเงินมีทองนะคะหรือมีคนนำเงินนำทองมาให้นะหรือบางคนบางท่านช่วงนี้หวงแหนเงินทองเป็นพิเศษอ่ะไม่ค่อยอยากซื้อไม่ค่อยอยากจ่ายนะคะก็ดีเนาะนะคะวันนี้อาจมีเรื่องของการสื่อสารผิดพลาดนะคะอาการสื่อสารขัดข้องต้องระวังการคิดการตัดสินใจบางทีวันนี้ลังเลตัดสินใจไม่ถูกปล่อยเลยค่ะ take time นิดนึงนะคะใช้เวลาแล้วจะคิดออกเองนะคะนะอ่ามี The World อย่างนี้นะคะก็มีความสุขอุดมสมบูรณ์ดีนะคะนะแล้วก็เรื่องของการงานการต่างประเทศนะคะอ่าต่างถิ่นแดนไกลดีให้ให้คุณให้โชคนะคะเป็นบริวารเป็นพลังให้คุณดีนะคะนะเทวดาคอยอวยชัยให้พรนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าการงานดีนะคะนะมีความปังคุณทำงานกับชาวต่างชาติหรือต่างถิ่นแดนไกลดีนะคะจะนำมาซึ่งโชคลาภเงินทองนะคะตามนั้นเลยและความมั่นคงเนาะอ่าจบแล้วเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ